เฉลิมสมัยไทยทั่วล่าอาเศียรวาท บรมนาถราชชนนีพันปีหลวง พระทรงธรรม นำใจไทยทั้งปวง พระทรงห่วงประชาราษฎร์ชาติร่มเย็น พระราชินูปถัมภก มรดกชาติ ด้วยทรงสร้างโอกาสดับทุกเข็ญ มูลนิธิสายใจไทยทะบำเพ็ญ จึงทรงเป็นปิยรัตน์นาถชนนี วโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวประชาพาแซ่สองเฉลิมศรี น้อมถวายพระพรชัยทั้งปัทภี แด่จอมรัตนราชชนนีจักรีวงศ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งพร้อมคณะข้าราชการและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารม้าที่หนึ่ง